ครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้เห็ดโคนเนาะเห็ดโคนก็คือเห็ดปวกนะครับ เตอวันนี้ผมจะมาเนี้ยมายำให้พอเนอะขั้นตอนแรกก็ นำเห็ดของเราที่ได้มาเนี่ยนะครับ มาล้างก่อนเนาะ แล้วก็ มีทั้งดอกหลักดอกบานดอกฮูนดอกอย่างหัวครับ เออ <laughs> เอาไปล้างก่อนเนาะ ล้างเสร็จก็มาจีกนี่นะครับ จีกจีกเป็นเส้นนี้นะครับ จีกเป็นเส้นเพื่อหยังเพื่อให้มันได้นักครับ อืมจีกมาแล้วหน้าตาจะได้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อใส่น้ำครับเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้เนาะตะไคร้ก็คือจะไคร้นะครับนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยครับนี่นะ หมอกหม้อปอ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพระเอกของเขาครับ signature ครับเห็ดโคนครับปลาเห็ดปวกครับเนาะ เตอ จุ่มจุ่มน้ำไปก่อนให้มันสุกสักกำก่อนเนาะ เอาฝามางวมไว้นะครับงวมเก็บไว้เนาะ งวมปิดไว้ก่อน เดือดแล้วมาพอแล้ว เตอ เดือดทะลานทะลานแล้วครับ ถ้าเดือดอี้ก็ใส่ผงชูรสให้มันหวานนะครับ เพิ่มความหวานไม่แหมเนาะความนัวเนาะ ตามด้วยรสดีครับเค็มๆสักหน่อยนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับสามอย่างสี่อย่างเนี่ยครับเครื่องปรุงเนาะบ่มีอย่างนัก คนๆเข้ากันเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกอันนี้ครับพริกลาบเฮาครับเปิดละเอียดครับ บ่ยากครับ เนี่ยยำเห็ดโคนนี่นะยำเห็ดปวกนี่นะเราก็ปิดฝาเปิดฝาพออย่างนะเตอ เป็นไงเป็นไงครับเปิดตัว หน้าตาสีสันน่ารับประทานเนาะ ตักลงถ้วยกับเขานี่ ตักลงถ้วยเสร็จก็เปิดตัว หวานจวดๆครับ คือเมนูนี่นะพากไปตัวน้ำลายแตกไปตัวครับ <laughs> ขอบคุณจันนัทนะครับ ที่เข้ามาพอหมู่ทิวพาทำเนาะเดี๋ยวเมนูอะไรต่อไปนั้นก็ติดตามเอาเนอร์ครับ ขอบคุณครับผม